ครับผม
ครับ
ก็ จะเล่าเรื่องที่ว่าได้รับฟังมาเป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งครับที่รู้จักกันเขาฝากมาเล่า
ครับ
ครับผมคือน้องเขาทำงานเป็นพยาบาลครับอยู่โรงพยาบาลแล้ว เรื่องที่น้องเขาประสบพบเจอมาเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับ ญาติของน้องเขาเอง
ครับ
<coughs> ก็เรื่องนี้น้องมันบอกว่าเล่ามันเรื่องมันเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นมาประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
ครับ
แต่มันก็ยังจำได้แม่นเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวของป้า
ครับ
กับป้าของน้องเขาคือป้าของน้องเขาเนี่ย ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ครอบครัวของป้าเนี่ยจะมีทั้งหมด4 คนก็คือจะมีพ่อ
ครับ
มีแม่ก็คือมีลุงกับป้าแล้วก็มีลูกชายแกคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวแกคนหนึ่ง
ครับ
ทีเนี้ย คือแกเป็นคนมีเงินมีฐานะ
ครับ
คือแกค้าขายข้าวค้าขายพวกแบบขายของชำอะไรพวกนี้ครับแกมีฐานะ คือง่ายๆว่าเป็นคนรวยในหมู่บ้านเลยดีกว่าเอาอย่างนี้เลย
ครับ
แล้ว แกก็ทำพินัยกรรมเอาไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าแกเป็นอะไรไปไม่ว่าแกกับสามีแกเป็นอะไรไปก็ตามแต่ปุ๊บ ทรัพย์สมบัติเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะตกไปอยู่กับลูก ซึ่งเป็นตามปกติของเป็นพ่อเป็นแม่อยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีเนี้ย ลูกชายแกครับกับลูกสาวแกเนี่ยเขาแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว ก็มีลูกมีหลานตามปกติแต่ด้วยความที่ว่า ทั้งสองคนเนี่ย ก็คือไม่ค่อยได้ป่วยไม่ได้ป่วยไม่ได้แบบ ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรก็คือยังแข็งแรงยังค้าขายยังทำงานค้าขายปกติปุ๊บ แต่ลูกสาวกับลูกชายแกเนี่ยครับเขาไปเป็นหนี้พนันเขาไปติดหนี้พืนัน
อ ม
ก็เลยวางแผนกันที่จะฮุบสมบัติของคนเป็นพ่อคนเป็นแม่
อืม
แรกๆก็คือ วางยา คนเป็นพ่อคนเป็นแม่ คือวางยาจะให้เสียชีวิต แต่แล้วคือพ่อกับแม่เขาก็รอดมาได้ลุงกับป้าเขาก็รอดมาได้เขาก็แบบระแวงอะไรอย่างเงี้ยคือกลัวไปละ
อืม
จนมีอยู่วันหนึ่งครับ เขาจัดไปเที่ยวกันที่เขื่อนเขื่อนหนึ่ง
อืม
อันนี้ผมไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะ
ครับ
ครับเขาไปเที่ยวกันซึ่งเขื่อนเนี่ย ตอนแรกเขากำลังสร้างกันอยู่ครับกำลังสร้างเขื่อนกันอยู่ก็คือจะไปดูการก่อสร้างเพราะว่าลูกชายแกเป็น นายช่างวิศวกรโยธา
อืม
เขารับงานนี้มาดูแลอะไรอย่างนี้ก็เลยพาพ่อกับแม่แล้วก็พาครอบครัวเนี่ย แล้วก็น้องสาวด้วยเนี่ย ไปเที่ยวเขื่อนที่กำลังสร้างกันอยู่เพื่อไปดูว่าเขื่อนเนี่ยถ้าเกิดสร้างเสร็จมาจะใหญ่ไหมอะไรไหมประมาณนี้ ซึ่งลุงกับป้าแกก็ไปครับ ลุงกับป้าของน้องคนนี้เขาก็ไปเที่ยวกันและคือการไปครั้งนั้นก็คือแกก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยคือแกหายไปเลย
อืม
ไม่ได้กลับมาบ้านไม่ได้อะไรมา
ครับ
จน ง่ายๆว่า เรื่องมันก็ผ่านไปคือคนที่บ้านก็ว่า ไม่ได้ใส่ใจคือว่าลุงกับป้าเขาไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเขา
อือๆๆๆ
ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยอะไรด้วยชอบไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็หายไปหายไปประมาณ ร่วมๆเกือบ6 ปี
ครับ
คือไม่กลับมาบ้านไม่อะไรเลยทุกคนก็เริ่มสงสัยเขาก็ไปเอะใจตั้งแต่ปีแรกแล้วว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่กลับมากันสักทีเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าเวลาโทรไปปุ๊บเนี้ย ก็จะมี คนรับสายก็จริงแต่คือเป็นเสียงว่าอ๋อกำลังเที่ยวอยู่นะเรื่องใจว่าจะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ต่ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปนานเลยก็ฝากไว้ด้วยอะไรด้วยอย่างนี้
ครับ
ทุกคนเขาก็ไม่เอะใจอะไร โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้เสียงที่ตอบกลับมา ตอนที่ญาติโทรหาลุงกับป้าเนี่ย ลูกชายกับลูกสาวแกเป็นคนอัดเสียงเอาไว้
อืม
แล้วก็มาเปิดแบบเปิดเหมือนคุยโทรศัพท์ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออือๆๆ
ประมาณนี้ พอนานเข้านานเข้าจนเขื่อนเขาสร้างเสร็จ ใช้งานได้ตามปกติครับอะไรตามปกติมันมีอยู่วันหนึ่งที่ เขื่อนจะต้องทำการสูบน้ำออกเพื่อเอาน้ำใหม่เข้าเขื่อน
ครับ
แล้วระหว่างที่ว่าเขาสูบน้ำออกคือเขื่อนอาจจะแห้งเลยนะแห้งขอดเลยคือแห้งแบบ
ครับ
จะมีแค่ต้นน้ำอย่างเดียว แต่ตรงบริเวณในเขื่อนอ่ะมันจะแห้งขอดเลย
ครับ
ปรากฏว่าตอนที่เขาสูบน้ำออกครับ เขาไปเจอซากรถยนต์คันหนึ่งอยู่ใต้น้ำ
อือๆ
แล้วในรถนั้นอ่ะมันมีโครงกระดูกอยู่สองโครง
อืม
โดยที่ว่ามันอยู่ใต้เขื่อน
อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ ตำรวจอ่ะเขาก็เลยไปทำการตรวจสอบ เพราะได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีพบการค้นพบ รถยนต์อยู่ใต้เขื่อนก็เลยไปทำการตรวจสอบอะไรประมาณนี้
อืม
ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าสองร่างนี้คือใคร
อืม
เป็นใครมาจากไหนหรือยังไง เพราะไม่มีเอกสารอะไรติดตัวสักอย่างหนึ่งรู้แค่ว่า โครงกระดูกสองร่างเนี่ยเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย ไม่รู้อายุของโครงกระดูกว่าอายุเท่าไหร่อะไรยังไงแบบไหน
ครับ
และน้องคนเนี้ยครับเขาทำงานอยู่เกี่ยวกับพวกนิติเวชซึ่งเป็น เกี่ยวกับพวกชันสูตรอะไรพวกนี้
ครับ
พอน้องเขาได้รับมาปุ๊บน้องเขาเอะใจตรงที่ว่าเอ๊ะรถคันนี้มันคุ้นๆนะ
อืม
มันเหมือนรถของใครบางคนที่รู้จัก
อืม
น้องเขาก็เลยถ่ายภาพรถยี่ห้อตัวเนี้ยส่งไปให้ทางญาติดูถามว่ารู้จักไหมว่ารถคันนี้เป็นของใคร
อืม
ว่ารถมันคุ้นๆซึ่งญาติน้องเขาตอบกลับมาว่า เป็นรถของลุงกับป้าไง
อืม
แล้วถ้าไปเจอกันที่แล้วไปเจอที่ไหนทำไมสภาพเป็นแบบนั้น
อืม
น้องมาเลยบอกว่าเจอในเขื่อนตอนที่เขาสูบน้ำออก
อืม อืม
ทุกคนตกใจกันหมดเพราะว่า เอ้ยรถคันนี้มันเป็นรถรุ่นตัวเก่าแล้วแล้วคือลุงกับป้าแกใช้ประจำแล้วทำไมถึงมาเจออะไรแบบนี้
เออ
ด้วยความที่ว่าอ่ะหลังจากที่ ญาติรู้ปุ๊บญาติก็มาดูกันเลยกันก็มาดูโครงกระดูกอะไรพวกนี้ครับซึ่งญาติเขาจำรูปร่างได้อะไรได้ เขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นลุงกับป้า
อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยทำการ สืบสวนสอบสวนไปเรื่อยจนไปถึงผู้ต้องสงสัยคือเป็นลูกชายกับลูกสาวของลุงกับป้าเขาเอง
ครับ
ก็เลยเรียกมาทำการสอบปากคำพอสอบปากคำปรากฏว่าสองคนนี้เขาก็ไม่ยอมรับไม่อะไรเนาะ
ครับ
เพราะคือเขาไม่รู้เรื่องไม่อะไรอะไรอย่างนี้ จนมันมีอยู่วันหนึ่งครับ ตอนที่ว่าน้องคนเนี้ยเขาไปหา ลูกชายของป้าเขานี่แหละ
อืมอืม
เขาไปเยี่ยมที่บ้าน ตอนที่ว่าน้องเขากำลังจะเข้าไปในบ้านนะครับ ปรากฏว่าน้องเขาเจอ คุณป้า ยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้าน
อืม
โดยที่ว่ายืนและจ้องเข้าไปในบ้านดวงตาเขม็ง
อืม
น้องมันเห็นปุ๊บน้องมันก็ตกใจเพราะน้องเป็นคนแบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน
อืมอืม
ทีนี้น้องคิดว่าป้าเขากลับมาแล้วแต่คือเขาแปลกใจที่ว่าทำไมป้ามาจ้องตาเขม็งไปที่บ้านลูกชายแก
อืม
ระหว่างที่น้องกำลังเดินเข้าไปหาป้าครับ คนเป็นป้าเนี่ยเขาหันหน้ากลับมาหาน้องและพูดว่า มึงอย่ามายุ่ง
อืม
มันทำกูไว้กูจะต้องเอามันคืน
อืม
ด้วยความที่ว่าพอน้องไม่ได้ยินปุ๊บน้องมาตกใจครับ มันก็แบบถอยหลังผงะแล้วก็แบบว่า เอ๊ะทำไมป้าพูดแบบนี้ทุกทีป้าเขาไม่เคยพูดแบบนี้
อืม
น้องก็เลยพูดขึ้นสวนขึ้นไปว่าป้า ป้าหายไปไหนมารู้ไหมคนเขาคิดถึงกันหมดเลย
อืม
ป้าไปไหนมา แต่สิ่งที่ป้าตอบกลับมาก็คือ กูอยู่ในเขื่อนนั่นแหละ ไม่มีใครเอากูขึ้นมา
อืม
เขาพูดแบบนี้เลย แล้วพอพูดเสร็จปุ๊บ ป้าเขาหายไปต่อหน้าต่อตา
อืม
น้องคนเนี้ยเจ้าของเรื่องเนี่ยเขากรี๊ดลั่นเลยครับเขากรี๊ดลั่นออกมาเลยจนลูกชายของป้าเขาวิ่งออกมาจากในบ้านเขาถามว่า เอ็งเป็นอะไร
เออ
คิดอะไร น้องมันก็ไม่กล้าบอกนะว่ามันเจอวิญญาณของคุณป้า มันก็บอกว่า เจองูเมื่อกี้นี้มันเลื้อยผ่านหนูก็เลยตกใจกรี๊ดอะไรอย่างนี้
อืมอืม
อะไรแบบนี้ ลูกชายป้าเขาก็เลยพาน้องเนี่ยเข้าไปในบ้าน พอเข้าไปในบ้านปุ๊บ ก็นั่งคุยกันเลยกัน จนอยู่ๆไอ้น้องเจ้าของเรื่องมันก็เลยถามว่า
อืม
เฮีย หนูถามคำหนึ่งนะ เฮียรู้ไหมว่าลุงกับป้าเขาไปไหน
ครับ
ตอนที่น้องเขาถามจบปุ๊บคือคนเป็นลูกชายอะครับเขาสะอึก
ครับ
คือแบบเขาไม่กล้าอ้วนไม่กล้าพูดไม่อยากอะไรเขาบอกว่า
อืม
พ่อแม่พี่เขาก็ไปเที่ยวไง
อืม
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาไปเที่ยว บอกใช่เหรอเขาไปเที่ยวจริงเหรอ
อืม
เขาก็ยังยืนยันว่าลุงกับป้าเขาไปเที่ยวเนาะอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
เขาก็ยังย้ำมาว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องถามอะไรแล้วเดี๋ยวแกก็กลับมา
ครับ
เพราะคำพูดนี้เขาว่าเดี๋ยวแกก็กลับมา น้องคนนี้มันก็เลย มีความรู้สึกว่ามันเอ๊ะ บอกเดี๋ยวกลับมานี่มันก็ผ่านไปหลายปีแล้วไม่กลับมาแล้วเมื่อกี้เจอป้าอยู่ แต่ทำไมป้าเขาพูดจาเหมือนเกรี้ยวกราดเหมือนแบบโมโห
อืม
ไอ้น้องมันก็เก็บเอาไปคิดนะครับตอนที่กลับมามันก็เอามาคิดเอาอะไรเงี้ยจนมันหลับแล้วมันฝันว่าลุงกับป้ามันนะครับมาในสภาพตัวเปียกโชกเลย เหมือนแบบขึ้นมาจากน้ำในฝันน้องมันถามกับลุงกับป้าว่า อ้าวลุงกับป้าไปไหนมา ทำไมไม่กลับมาบ้านเลย
อืม
ในฝันเขาตอบมาว่า กูก็อยู่ใต้เขื่อนนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ไม่มีใครช่วยกูไม่มีใครรู้ว่ากูอยู่นั่น น้องก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมไปอยู่ใต้เขื่อนอย่างนั้น ป้าเขากำลังจะบอกแต่คือน้องเขาตื่นก่อนเขาก็เลยเก็บความสงสัยไว้
อืม
เลยไปหาลูกสาวป้าอีกทีหนึ่งทีนี้พอไปหาปุ๊บเขาก็เลยถามเหมือนกันเหมือนก็ถามกับพี่ชายเขาครับ แต่ลูกสาวของคุณป้าเนี่ยเขาตอบมาว่า ป้าเขาไม่อยู่แล้วลุงเขาก็ไม่อยู่แล้ว นะครับอ้าวแล้วใครเป็นคนทำร้ายลุงกับป้า
เออ
แกสารภาพมาว่า กูกับพี่กูนี่แหละ ที่ทำร้ายลุงกับป้าจนถึงแก่ชีวิต
อืม
น้องเขาก็เลยโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้มาเอาตัวพี่สาวเนี่ย ไปสืบสวนจนพี่สาวเนี่ยเขารับสารภาพเองเพราะว่า ตอนก่อนที่เขาจะสารภาพ เขาโดนลุงกับป้า มาหลอกมาหลอนที่บ้านครับ
อืม
เขาเล่ารายละเอียดให้คุณตำรวจฟังว่า ตอนที่เขาอยู่ที่บ้านอยู่กับลูกสาวเขาเนี่ย
อืม
เหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาจ้องมองมายืนมองคอยตามอยู่ในบ้านตลอดเวลา
อืม
เขาก็พยายามหาพยายามนิมนต์พระ มาทำบุญบ้าน เชิญชินแสมาอะไรอย่างนี้ ตอนที่เชิญชินแสมา ชินแสพูดว่า มึงไปทำอะไรไว้หรือเปล่า กับคนผู้มีพระคุณกับพวกมึง
อืม
จนมึงทำให้เขา ถึงแก่ความตาย ทีแรกพี่เขาบอกว่าเขาไม่ทำอะไรเลยเขาก็อยู่เฉยๆของเขาเขาไม่ทำอะไรอย่างนั้น
ครับ
ชินแสเขาเลยบอกว่ามึงพูดมาดีๆว่ามึงได้ทำหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดมึงไม่พูดกูก็ช่วยมึงไม่ได้
อืม อืม
เขาก็ไม่ยอมบอกไม่ยอมอะไรครับจนมีอยู่วันหนึ่งลูกสาวเขาป่วย ก็เลยขับรถให้แฟนน่ะขับรถพาลูกสาวไปโรงพยาบาล ในระหว่างทางไปโรงพยาบาลคือเขาก็นั่งกอดลูกสาวอยู่ด้านหน้าเนาะ
อืม
อยู่ข้างคนขับแล้วเขามองไปกระจกหลังนะครับ เขาเจอ ลุงกับป้านั่งอยู่ ด้วยดวงตาที่ว่า กวงโบแล้วเนื้อตัวซีดเซียว
อืม
และในกระจกอ่ะเขาได้ยินเสียงลุงกับป้าพูดว่า มึงทำกูทำไมกูพ่อกับแม่มึงนะ
อืม
เขาพูดมาแบบนี้ จนเขากรี๊ดลั่นออกมา แล้วพอเขากรี๊ดมาปุ๊บแฟนสามีเขาอะถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรทำไมถึงกรี๊ด ด้วยความที่ว่าเขายังไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกครับคุณโก้เขาก็เลยไม่รู้จะพูดว่ายังไงจะเริ่มต้นแบบไหนอะไรยังไง
อืมอืม
เพราะสุดท้าย พอไปถึงโรงพยาบาลเขาก็นั่งแบบตัวสั่นเทาอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วมีพยาบาลคนหนึ่งเขามาทักเขามาถามว่า คุณลุงคุณป้าที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์นี่เป็นญาติของผู้ป่วยไหมคะ
อืม
คือเขา มาบอกว่าจะเอาหลานกลับบ้าน
อืม
เขาพูดแบบนี้
อืมอืม
แต่พยาบาลน่ะเขาไม่อนุญาตเขาบอกต้องถามพ่อกับแม่ บอกให้ลองมาถามกับพ่อแม่ดูก่อนนะคะว่าจะให้กลับบ้านไหม
อืม
ตอนที่พยาบาลเขาเดินนำมาปรากฏว่าลุงกับป้าคนนี้เขาหายตัวไป
อืม
พยาบาลเขาก็เลยเดินมาถาม เพราะสุดท้าย คนเป็นลูกสาวเนี่ย เขาเหมือนเขาเก็บงำความลับไม่อยู่ครับเขาเลยสารภาพมากับสามีว่า เขากับพี่ชายเนี่ยหลอกล่อให้ป้า ซึ่งเป็นพ่อกับแม่เนี่ยไปเที่ยวที่เขื่อนที่กำลังก่อสร้าง และจังหวะที่ว่าลุงกับป้าเขาเผลอ เขาใช้ค้อนปอนนะครับตีเข้าที่หัวป้ากับลุง
โอ
แล้วเอาร่างอ่ะเอาไว้ในรถแล้วก็คือทำทีเหมือนกับว่ารถตกไปในเขื่อน
้ อืม
แล้วคือจังหวะนั้นคือเขื่อนกำลังปล่อยน้ำมาพอดีน้ำมันก็เลยท่วมรถ กบร่างของป้ากับลุงไว้อยู่ใต้น้ำแห่งนั้นมาตลอด จนเขื่อนเขาสูบน้ำออกจนถึงไปเจอรถและร่าง
อืม
ซึ่งเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว แล้วพอเขาพูดสารภาพกับเจ้าที่ตำรวจเสร็จปุ๊บเขาก็เชิญตัวพี่ชายของ ลูกสาวป้าลุงกับป้าเนี่ยมา ตอนแรกพี่ชายเขาก็ไม่ยอมรับไม่อะไรจนน้องครับที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาไปพูดเองว่าเขาเจอป้าอยู่หน้าบ้านในสภาพที่อาฆาตแค้นมาก
อืม
อยากจะให้เขารับสารภาพว่า ทำอย่างนี้เพราะอะไร เพราะสุดท้ายเขารับสารภาพมาว่า เขาติดหนี้พนันบอล ติดหนี้เป็นล้านครับหาเงินใช้หนี้ไม่ได้ก็เลยสุดท้ายก็เลย ทำร้ายพ่อกับแม่จนถึงแก่ชีวิตเพื่อเอามรดกมาใช้หนี้ การพนัน หลังจากที่เขารับสารภาพเสร็จปุ๊บ เขาก็โดนจับเข้าเรือนจำเนาะเข้าคุมขังอะไรอย่างนี้ตามปกติ
ครับ
แต่ สองคนเนี้ย ตอนที่เข้าไปเรือนจำแรกๆอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับพอผ่านไปได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ สองคนเนี้ย เสียชีวิตในวันเดียวกันโดยการผูกคอแขวนตัวเองอยู่เข้ากับลูกกรง ภายในวันเดียวกัน
อืม
ทีนี้น้องก็เลยบอกว่าหลังจากที่ พี่ ลุงลูกของลุงกับป้าเนี่ยเขาเสียชีวิตปุ๊บ ก็ไม่มีใครเจอร่างลุงกับป้าอีกเลย
ครับ
ส่วนมรดกทั้งหมดนั้น ก็ตกเป็นของหลานสาวกับหลานชายของเขา ซึ่งเป็นลูกของ พี่สาวกับ พี่สาวกับพี่ชายของน้องคนนี้
ครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับเรื่องก็มีประมาณนี้ครับคุณโก้
โอ้ยเรื่องราวนี่เนาะคือ <tsk> เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยคือถ้าเป็นเคสของการทำร้ายคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วแหละแต่คือ กล้าทำได้ไงกับผู้มีพระคุณอะเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
จริงๆจะบอกว่าสิ่งใดเล่าไม่น่ากลัวเท่าผีพนัน
ใช่ครับ
เนี่ยแหละครับจุดจบของการเล่นพนันคือ <tsk> เนี่ยแหละความไม่พอดีความนึกอยากได้ความโลภนะครับพนันนี่คือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอยู่แล้วแหละพอมันได้ปุ๊บตอนแรกก็ได้อยู่แต่พอเสียปุ๊บพอเสียจนจมใช่ไหมพอนั้นปุ๊บเนี่ย พอมืดแปดด้านนะพี่สุดท้ายแล้วคือด้วยความที่พ่อแม่คุณมีฐานะคุณมีทรัพย์สมบัติแล้วมีพินัยกรรมให้แต่จิตใจของความเป็นลูกนี่คือโอ้โหกล้าทำนะพี่นะ
ก็ตอนผมได้ฟังเรื่องนี้ครั้งแรกปุ๊บผมก็อย่างเงี้ยครับ ขนาดคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังฆ่าได้ขนาดนี้เลยเหรอทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จริง
บอกใช่พี่และอีกอย่างหนึ่งคือน้องเขาไม่กล้ามาเล่าคนอื่นฟังเขามาเล่าผมฟังผมก็เลยว่าเอองั้นขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่เป็นวิทยาทานได้ไหม
อืม ครับ
น้องก็บอกว่าได้ได้พี่ให้รับรู้ด้วยว่า มันเป็นยังไงอะไรแบบไหน
อืม
อันนี้คือน้องก็เล่าให้ผมฟังผมก็ จำที่น้องเขาเล่ามาให้ฟัง
อืม
เรื่องราวก็มีอยู่แบบที่ผมเล่าไปฟังเนี่ยครับ
ครับ
จริงๆเรื่องราวมันมีรายละเอียดอ่อนมากกว่านี้ครับมันมีทั้งรูปคดีด้วยอะไรด้วยแต่คือผมไม่ขอเอ่ยถึง
ครับ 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 อืม คือ ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยคือไม่อยากให้เกิดขึ้นน่ะในสังคมไทยเนาะคือ <tsk> ทำกันได้ลงคอเนาะโอ้จิตใจคนเรานี่คือแบบ ที่สุดอะ
ใช่ครับใช่
จริงๆแต่อย่างว่านะครับด้วยเรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี่ก็คือทุกคนเสียชีวิตหมดแล้วก็คือเรื่องราวก็จบในเรื่องนี้ก็คือขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณทุกท่านที่กล่าวมาเนาะไปสู่สัมปรายภพที่ดีแล้วกันนะครับก็ส่งกำลังใจให้ดวงวิญญาณที่คุณไปทำอะไรกันมาก็แล้วแต่นี่แหละ
ครับผมครับ
ขอบคุณพี่โยมากคือเรื่องราวเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้แต่ว่าฟังชัดพูดสื่อสารชัดเจนผมชอบเรื่องราวสรุปง่ายเข้าใจง่ายแล้วมีซีนที่ว่า หลานเนี่ยเอาเป็นว่าหลานแล้วกันหลานเห็นวิญญาณของป้าแล้วทีนี้ป้าก็มาพูดนู่นนั่นว่าอย่ามายุ่งอะไรเงี้ยคือก็น่ากลัวเหมือนกันนะ พอมารู้ทีหลังว่าเป็นวิญญาณไปแล้วหลังจากที่รู้ว่าเสียชีวิต
ครับคือ ตอนแรกคิดว่าป้าเขากลับมาจากมาเที่ยวจากต่างประเทศอะไรมาเนี้ยแล้วแบบอยู่ในบ้านอะไรบางเนี้ยคือแบบเอ้ยคงไม่กล้าเข้าบ้านอะไรอย่างนี้พอกำลังจะพักปุ๊บป้าเขาหันมาแล้วบอกเลยมึงอย่ามายุ่ง
อืม อืม อืม
เออเขาบอกแค่นี้เลยว่ามึงอย่ามายุ่งแล้วแกก็หายไปต่อหน้าต่อตา
เออแล้วก็
แล้วน้องเขาก็แบบตกใจกลัว
อืมจริงๆเป็นผมผมก็กลัวนะ ใช่ใช่
แต่ตอนที่น้องเขาฝันนะคือลุงกับป้าเขามาดีเขามาแบบสภาพปกติเลยครับ
อืม
มาปกติมาถึงปุ๊บก็มาลูบหัวลูบหัวแบบเป็นกิจวัตรประจำวันของแกเวลาเจอแกเจอน้องคนเนี้ยแกก็จะลูบหัวแบบเอ็นดู
อืม
แกก็จะถามไทยสารทุกข์พอน้องมันถามลุงกับป้าที่อยู่ในฝันเขาก็บอกว่า กูอยู่ใต้น้ำนั่นแหละในเขื่อนนั่นแหละไม่มีใครไปช่วยกูสักคนหนึ่ง
โอ้โฮ
เขาพูดมาแบบนี้
คือถ้าเกิดตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่า ป้าที่พูดอะเป็นวิญญาณแต่คิดว่าเป็นคนปกติใช่ไหมแต่พอเวลาพูดปุ๊บเอาแล้วบอกว่าฉันอยู่ในน้ำฉันเอ้าคนปกติที่ไหนจะมาพูดใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับใช่
อืมเนี่ยหลอนตรงนี้แล้วก็อีกซีนหนึ่งที่ว่ามาทำบุญบ้านอะไรเงี้ยแล้วให้ซินแสมาดูแล้วซินแสก็ทักว่าทำอะไรไว้เนี่ยทำกับผู้มีพระคุณโอ้โฮ ยังสื่อสารได้อะคือแบบคือจิตใจของคนนี่แบบสุดๆอะของลูกชายลูกสาวคนเนี้ยที่พูดถึงมาเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าซินแสเขาถามย้ำสามรอบเลยนะว่า
อืม
มึงทำอะไรไว้กับคนที่มีพระคุณกับมึงหรือเปล่า
อืม
เขาตามจองล้างจองผลาญมึงอยู่
โอ้โฮ
เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำซินแสถามสามรอบเขาก็ยืนยันสามรอบว่าเขาไม่ทำอะไรเลยเขาไม่ทำอะไร
เออ เออ โอ้โฮยังแบบยังดื้อด้านที่จะใช้คำว่าดื้อด้านที่ยังจะโกหกใจตัวเอง
ใช่ครับ สุดท้ายก็คือ สุดท้ายก็คือคนเป็นน้อง คนลูกสาวคนเล็กของใครของแกเนี่ย ทนไม่ไหวก็เลยรับสารภาพกับสามี
ครับ
สามีก็เลยทำเรื่องส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยทำการสอบปากคำสุดท้ายก็คือ ไปจับตัวพี่ชายด้วยอีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งพี่ชายตอนแรกก็ไม่ยอมรับสารภาพครับ
อืม
ก็กลัวไปไปมาตำรวจขู่เข็นก็ยอมรับเปิดปากสารภาพว่าเขาเป็นคนทำร้ายแม่โดยการใช้ค้อนปอนทุบเข้าที่หัว
โอ้ย
แล้วก็พ่อด้วย แล้วก็
โอ้โฮ
ทำทีว่าเหมือนอยู่ในรถและให้รถเกิดอุบัติเหตุตกลงไปในเขื่อน
อืม
และช่วงนั้นเขื่อนกำลังปล่อยน้ำเข้าพอดีก็เลยจมอยู่ใต้น้ำมาตั้งแต่นั้นมา
โอ้โฮ นี่ถ้าเป็นรูปคดีทางกฎหมายนี่คือเหมือนไตร่ตรองไว้ก่อนเนาะ
ใช่ครับไตร่ตรองไว้ก่อน เป็นคดีกับไตร่ตรองไว้ก่อนครับแล้วก็ ให้เอาตายโดยเจตนาอะไรประมาณนี้
อืม โอ้
ซึ่งโทษหนักครับโทษหนักก็คือหนักมากอ่ะเอาโทษหนักจริงๆ
จริงๆ
แต่สุดท้ายคือหลังจากที่เข้าไปเรือนจำได้แค่2 อาทิตย์ ทั้งคู่ก็แขวนคอกับลูกกรง
ก็อาจจะเป็นกรรมที่ทำกันไว้แล้วเห็นทันตาในชาตินี้หรือเปล่าก็อาจจะเป็นได้
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
จะบอกเลยเรื่องราวของพี่โยนี่แม้อาจจะไม่ได้เป็นผีที่ว่าหลอกน่ากลัวเนาะแต่เรื่องนี้ผมเชื่อว่าเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านที่ เริ่มเข้าสู่วงการพนันเริ่มตั้งแต่เล็กน้อยแหละเนี่ยอย่างที่บอกสิ่งใดเล่าไม่น่ากลัวเท่าผีพนันครับ
ใช่ครับใช่อันนี้พูดกล้าพูดเลยว่าไม่น่ากลัวเท่าผีพนันจริงๆเพราะว่า
จริงเพราะผีพนัน อ่ะครับพี่
คำว่าแค่ว่าคำว่าลูกชายติดพนันแล้วคือหาเงินใช้หนี้ไม่ได้ถึงขั้นต้องฆ่าบุพการีเพื่อนำเงินมาใช้หนี้เนี่ยถือว่า
ทำได้ไงอ่ะ
เกินคนจริง อันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าเกินคนจริงครับ
จริงเกินคนครับจิตใจเกินมนุษย์แต่มันก็จริงแต่คือในเมื่อ ที่ตัวละครที่พูดมาทั้งหมดก็เสียชีวิตหมดแล้วเนาะก็ขอให้เป็นบทเรียนละกันนะครับก็คือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เนี้ยคืออยากให้มันเป็นเรื่องผีอื่นๆที่เล่าในเชิงบันเทิงอะไรที่มันไม่น่ามาหดหู่อย่างเงี้ยพี่นะ
ครับ ใช่ครับใช่
อืมขอบคุณมากพี่โยช่วงนี้พี่โยมีอะไรอัปเดตหรืออยากจะบอกให้กับชาวคืนลอยอังคารได้รับทราบไหมครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ก็ ถ้าเป็นสถานการณ์ชายแดนตอนนี้ก็คือรอดูสถานการณ์อยู่ครับ
ครับ
ส่วนผมเนี่ยก็คือมีช่องใน TikTok ครับผม
ครับ
มีช่องใน TikTok ครับก็คือลงเรื่องหลอนเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องศาสตร์สารคดีอะไรพวกนี้มากกว่าครับ
ครับ
จะลงไว้ในช่อง TikTok นะครับผมก็ฝากติดตามมันได้ครับผม
ชื่อมีชื่อช่องยังไงครับผมเผื่อจะได้ search เข้าไปถูก
ใช่ ชื่อช่องว่า Yo the Devil Hunter ครับผม
โยเดอะ
ก็ฝากติดตามนะครับ
โย the Devil Hunter นะครับ
ครับผม
สุดยอดเลยครับพี่โยคือเนี่ยพี่โยเล่าเรื่องแบบถ้าเป็นภาษาก็คือแบบเล่าเรื่องแบบวัยรุ่นเฮลๆหน่อยผมชอบนะ feel เนี้ย <laughs> คือแบบชัดเจนพี่ชัดเจนโพ่งๆง่ายๆอย่างเงี้ยดีชอบ
ครับยินดีครับผมที่ชอบครับผม
<laughs> ครับก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนาะพี่เนาะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะ
ใช่ครับใช่
ครับถ้ามีอะไรมาอัปเดตเรื่องเล่าเนี่ย มาได้เลยพี่ผมแอบแซงคิวให้ต่อจากอาจารย์มิมเลขศาสตร์ด้วยซ้ำ
ได้ครับได้ครับแล้วถ้าเกิดผมมีเรื่องเล่าอะไรอีกเดี๋ยวผมติดต่อเฮียออทำไว้แล้วกัน
<laughs> ดีมากครับพี่ขอบคุณจริงๆครับ
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะพี่นะ
ครับ ครับเช่นกันครับผมสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับ
ครับสวัสดีครับพี่